มาต่อกับกิจกรรมสนุกๆของสองสาวเพื่อนซี มุกดา นรินทร์รักษ์และสกายที่ล่าสุดว่างตรงกันปุ๊บก็หาเวลาไปกินอาหารและเล่นสีน้ำซึ่งทั้งคู่พยายามหาเวลามาเจอกันบ่อยๆเพราะเป็นสาวเหงาๆทั้งคู่ได้มาเจอเพื่อนชีวิตก็มีสีสันเหมือนสีน้ำที่ทั้งคู่ไปเล่นนี่แหละค่ะสกายเก็บภาพมาฝากตามไปดูกันเลย
พอว่างปุ๊บก็ต้องนัดกันทำอะไรสักอย่างแบบสาวเหงาเหงาสองคนไม่นั่งคุยกันเพราะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ก็จะหาอะไรทำแก้เบื่อกันไปแต่ละวีคกินบ้างวาดรูประบายสี เนี่ยล่าสุดก็ไปสาดสีกันมาไประบายสีคือหนูกับมุกเนี่ยจะมีความชอบคล้ายกันหลายอย่างมาก เราก็ชอบวาดรูปเหมือนกันใช่เป็นหนึ่งในนั้นชอบมุกก็ชอบเหมือนกันเขาเป็นคนชวนหนูเลยแบบวีคนี้เดี๋ยวไปรับนะไปรับกินข้าวกันเสร็จแล้วเขาก็จัดกิจกรรมของเขาเลยนะมาเดี๋ยวเราแบบไปกินข้าวกันเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปวาดรูประบายสีกันต่อนะเนี่ยฉันโทรจองร้านอะไรเรียบร้อยนี่ก็แบบโอเคนี่ก็ง่ายอยู่แล้ว <laughs> ใจง่ายใจง่ายเราก็แบบอืมโอเคว่างอยู่แล้วก็ไปไป
ติดตามผลงานของมุกดาในละครไฟน้ำค้างส่วนสกายกำลังถ่ายทำละครเรื่องในรอยทรายและคุณแม่แก้ขัดค่ะ